ครับกูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์เอมี่บอกไว้เมื่อสักพักใหญ่ๆนะครับ จากที่เราดูคลิปที่แล้วเนี่ยแวะศาลเจ้าปู่นาคราชวันนี้เรามาตามรอยนาคราชนะครับ วันนี้เรามาเข้าวังบาดาลนะครับ เรามานมัสการนะครับ ท่านพระปู่นาคราชนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดานาคราชทั้งหลายนะครับ เพราะว่าเป็นนาคราชอวตารจุติจากภพที่แล้วกลับมาจุติเป็นภพนี้ ก็คือท่านท้าววิรุณปักษ์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่อยู่ที่วัดเขาลังพัฒนา เดี๋ยวเราไปนมัสการท่านกันครับ
ภาพก่อนก็ได้นี่ถ่ายภาพแล้วค่อยเข้าบูชานะวันนี้ลูกหลานปู่ไม่แน่นวันนี้ก็มากันไม่ขาดระยะแต่ว่าไม่แน่น
ก็วันนี้นะคะ ก็
แต่สักเสาร์อาทิตย์นี้จะแน่นเพราะเป็นวันหยุดนะเป็น
ตอน ที่เราจะ ทำพิธีลอดใต้องค์นาคราชนะคะ เราก็มาซื้อชุดบูชา แล้วเนี่ยอาจารย์เอมี่ก็นำผ้ามาถวายปู่แล้วด้วยนะคะ เป็นอาภรณ์นะคะ ถวายปู่ด้วย ปู่องค์นี้สวยมาก ท่านท้าววิรุณปักษ์นาคราชเจ้าแห่งนาคนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ท่านพญานันตนาคราชเนี่ย เป็นเจ้านันตนาคราชเป็นพญานาคราชที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ว่า เป็นองค์ที่ประทับขององค์พระนารายณ์คือคนละส่วนกัน แต่ในบรรดานาคราชทั้งหลายเนี่ย ท่านจะยกให้ท่านท้าววิรุณปักษ์นาคราชเป็นองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะ
อนุโมทนาสาธุกับคุณน้องทั้งสองท่านเลยนะ
เดี๋ยวเรามาไหว้พร้อมกันค่ะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะขอให้เจริญรุ่งเรือง เนี่ยกลับไปบูชาได้นะสาธุนะ ขอให้กิจการงานอาชีพการเงินการทองก็
มีความเชื่อกันนะครับว่า
นอกจากจะทำ
ถ้าได้มาไหว้ท่านท้าววิรูปักโขนาคราชปุ๊บเนี่ย
ฝ่าย ความตั้งใจ
เราจะต้องมาลอดลำตัวท่าน
พรดี
เพื่อรับโชคสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แล้วก็ให้ตัวเรา
ตั้งใจ
มีบารมี มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ความ ได้
ที่สำคัญมีพลังแห่งทรัพย์ของท่านท้าววิรุณปักโข
รับ
ช่วยหนุนนำเรานะครับ แล้วก็ลอดเลย
ทุกอย่างการดีได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ดวง ความเชื่อ นะ ทุกอย่างที่เราปรารถนาขอปู่ไว้ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปลอดที่ลำตัวนะ
ต่ออาชีพการงาน ค้าขายหรือใดๆก็แล้วแต่
คือแบบว่า ท่านท้าววิรุณปักโขนาคราชเนี่ยเป็นนาคราช
เชื่อมั่นขอปู่นะ
ที่เรียกว่า
ทุกถ้อยคำที่ขอปู่ไว้
ยิ่งใหญ่ เพราะว่าเป็น
เป็นพรเป็นมงคลก็ขอให้สำเร็จ
หนึ่งในท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ
ขอให้สำเร็จทุกถ้อยคำสาธุ
ดังนั้นเนี่ย เราก็ ต้องมานมัสการท่าน ขอพลังขอบารมีจากท่านสักเล็กน้อย เรากลับไปเราจะได้โชคดี นี่เดี๋ยวเรากำลังจะ
โอ้แต่ก็ จำนวนไม่เยอะนะ
ลอด ทำพิธีรอด
มีโอกาสบูชาก่อนก็บูชาก็ได้นะ
ตรงนี้จะมีเพชรด้วย ให้อธิษฐานค่ะ
เนาะเปลี่ยนธรรมจักรหมุนปั๊บก็ปล่อยมือนะแล้วก็ดูลูกศรสีขาวข้างล่าง
ให้ตัวเราเนี่ย
ลูกศรไม่จำเป็นจะต้องตรงตัวเลขเป๊ะหรอกจ้ะ
มีเพชร คือแบบว่า ทำคลิปไปด้วยนะคะ
เนาะตรงช่องก็ใช้ได้เลย
ถ่ายรูปไปด้วยเพราะว่าจะไม่อยากทำย้อนนะคะ
ฝั่ง3ตัวฝั่งหมุน3ครั้งเลขละครั้ง ได้เลขแล้วก็อย่าลืมนะ ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ติดมือติดกระเป๋าไว้ หนึ่งคนละใบสองใบ
คือแบบขอพรจากปู่
ก็จะได้ บูชาว่า
ให้กลับไปร่ำรวยเป็นเศรษฐีอุ้ย
ผี หรือ ชมล้าน 12 ล้านก็ขอให้ได้นะขอให้ได้
ตะกี้เหมือนเห็นมีน้ำหยดลงมาน่ะ นี่
เชิญเข้าบูชา
ตะกี้ฉันเห็นจริงๆนะ
ขอบูชาได้เลยนะนะโมสามจบก่อนขอนอบน้อม
ฉันเห็นเหมือนมีน้ำหยดลงมา เอาเป็นว่า
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะพระศีลพระสติ
วัดเขาลังพัฒนาเนี่ย เป็นที่สถิตของท่านท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะ
เป็น คำบูชาโปรดเชิญ
คือ จะไม่ใช่ปู่นิลการนะคนละองค์กันนะ ปู่นิลการนั่นก็คือตระกูลกันหาโคตมะ หรือว่าพญานาคราชองค์ดำแสนสิริจันทราแต่นี่คือท่านท้าววิรูปักโขนาคราชนะคะ ผู้เป็นใหญ่นะคะ แห่งบรรดานาคราชทั้งหลาย วันนี้ได้มาไหว้แล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมมาติ่งเนี่ยเห็นไหมน้ำหยดติ่งๆลงมาแล้ว อ่ะขอให้ปู่ประทานพรให้เรามีโชคมีลาภเนี่ย น้ำหยดติ่งๆลงมาแล้วเนี่ย นะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเราสายมู by กูรูเอมมี่ Channel ครับ
เราจะจบ